สวัสดีครับ ผม OROCK แปด นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกเซิร์ฟ เป็นแจกเป็นระบบเซิร์ฟ Minecraft แนว WarZ นะ เซิร์ฟ โอ อาร์ นะ เซิร์ฟผมอะ นี่ก็เป็นคำสั่งพวกเก็บของ นี่ก็เป็นห้องเก็บของนะ นี่ห้องเก็บของอยู่ตรงนี้เลย เป็น Ender Chest นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนของ Remap เข้ามาเป็น spawn Remap แล้วก็เป็นอันนี้เป็นกฎของเซิร์ฟเวอร์ นี่ของฟรีนะครับ กดปุ๊บ เห็นไหมหน้านี้มากดใช้ แล้วก็ได้เป็นอันนี้นะ เซตมาดาระ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ เป็นเซตปืนนี้นะ นี่ นี่ยังไม่ได้นะ เพราะมัน จี เอ็ม ซี อยู่ นี่ก็เป็น shop นะ นี่ ตาม ตามนี้มาปรับ ปรับปรุงแก้ไขกันได้นะ นี่ก็เป็นพวกฟาร์มบอส นี่ก็วิธีการแก้บั๊กสอนอะไรต่างๆ นี่ก็เป็นส่วนของเรื่องการเติมเงินนะ เป็นเซตนะ เซตก็มีประมาณนี้นะ เซตฟาร์ม เซตฟรี เซตห้าสิบ เซตเก้าสิบนะครับ เดี๋ยวพาไปทัวร์บอสก่อนนะ บอสเข้ามาปุ๊บ แล้วกดทับ เอ็น แอล เอ็ม นะ หรือมาสร้างหุ่นไว้ก็ได้ นี่ ก็มาซื้อมีดดาบตรงนี้ได้ มาตีบอสได้นะครับ บอสก็ drop เนี่ย กล่องบอสก็คือนี่นะ ไปปรับกันได้นะ นี่ เปิด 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 ของก็ drop พอได้อยู่นะ เห็นไหมครับ drop ยากอยู่ครับผม โอเค แล้วก็จะไปดูส่วนของเรื่องกับ spawn ก่อน ชับ G A M E M O D E ศูนย์ game mode ศูนย์กันนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการไปหนึ่งหนึ่งกับคนนะ นี่ก็เป็นเซต เซตฟรีนะครับ รับทุกสองนาทีเลยนะ สามารถมาปรับกันได้ความตรงความถึก นี่ก็เป็นยานะครับผม มันอาจจะแหลกๆหน่อยนะ เพราะผมอัดคลิปด้วย นี่สิ โอเค นี่นะครับ นี่เป็นเลโก้ safe zone มาเพิ่ม map กันได้นะ ผมจะไปที่ safe zone นะ โอเค ถามคนเขาก่อน อยู่ไหน นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว safe zone นะครับ แล้วก็จะมาทำการหนึ่งหนึ่งกันนะ ผมขอจัดเรียงยาก่อนนะ โอเคมา เริ่มเลยแล้วกันมา ก็เป็นแนวลูกซองไวนะ ผมจะตายนะ โอ้โห แตก นี่คือแอดมินสำหรับพวกยศโอพง โอ พี ของจะไม่ตกนะ ถ้าเป็นยศ โอ พี ผมเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แหลกด้วยแหละประเด็นอะอัดคลิป โอเคมาใหม่ ผมไม่ค่อยถนัดอันนี้ผมแบบสายแบบไม่ปั๊มยาเลยนะ นี่ก็โดนทุกเม็ดเลยนะ ผมก็โดนทุกเม็ดเหมือนกันนะ ทำไมเขาไม่ตายวะ แอปเปิลเปล่าวะ มานะบวกกันมันๆเลยนะครับผม ผมอ้อมหลัง แตก อ๋อแตก แตกแล้วนะครับ <laughs> เซิร์ฟก็มีประมาณนี้นะเดี๋ยวผมรีวิวเซตให้ดูนะ เซตห้าสิบกับเซตธรรมดานี่ยิงกันมันมาก เอ้ยนี่เป็นเซตอะไรเนี่ย อ๋อเขาเล่นปืนนะนี่ เซตก็มีประมาณนี้นะครับ เป็นมีเซตต่างๆนะ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูเซตดีกว่า ทับสปาวโอเค รอสิบวินะ สามารถมาปรับเปลี่ยนแก้ไขได้เลย ไปเปิดได้ชิวๆเลย โอเค นี่ก็เป็นส่วนของเซตนะ แต่ผมพาไปดูนะ อาจจะแหลกๆนิดนึงนะ ไม่แหลก ไม่แหลกนิดนึงเอาแหลกเลย นี่ก็เป็นส่วนของเซตนะ นี่ แล้วก็นี่ก็เป็นพวกปืนสั่งทำนะ เป็นปืนทศกัณฐ์นะ เป็นปืนซอง A บวก เอ เอ บวก แล้วก็ S บวก อันนี้ก็เป็นกระเป๋าแรนะ แต่ผมใส่ดูกระเป๋า แรสุดในเซิร์ฟเลยนะ กระเป๋านี้ เซิร์ฟนี้จะไม่มีรองเท้านะครับผม ดู แบบทำให้วิ่งไวเงี้ย กระโดดสูงวิ่งไว นี่ ตึก กึก โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าพัดหน้าครับ ใครอยากได้ปลั๊กอินอะไร อยากได้อะไรก็กด subscribe ไว้เดี๋ยวผมจะมาแจกเรื่อยๆนะ อยากได้แนวไหนก็เม้นไว้เลยนะครับผม ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย